เจ้าโทนี่หน้าบึ้งแต่เช้าเลย โทนี่ นี่ไง มาเร็วมาเร็ว นอนเสื้อยังไม่ถอดเลยอากาศหนาว มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็ว มาแล้วพี่น้องมึงนี่เสื้อเพิ่นน่ะมึงข้อเสื้อเพิ่น เด้อโดเรมอน ไปแล้วมานี่มานี่ เจ้าแมวแสนรู้เจ้าอ้วน เอา ไปแล้วไปแล้วไอ้อ้วน มานี่มานี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โหสาธุ
มาลูกมาลูกมา
ฟ้าไป ฟ้าขอยังขอได้ยังขอลอตเตอรี่อย่างเดียว
ตัวนี้ตัวนี้
แม่ขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ขอ
โอ้ยได้ยากกี่เหรอท่านมา
คนแม่ขอ
เทียบท่านใจเนาะเทียบท่านใจ นี่พี่น้องเสื้อมาจ้อง บอกท่านผู้ชมเข้ามาดูเยอะๆเด้อเนี่ย มาติดตามโทนี่ แมวอ้วน นี่ไปเลยครับนิ่งเลยใส่เสื้อ อย่างรอเลย มีคอเสื้อด้วย มานี่ เจ้าอ้วน นี่พี่น้อง ยังไม่ถอดเสื้อเลยครับ3 วันแล้วแม่ หนาวก็หนาวจะถอดทำไมอันบอกนู่นน่ะโอ้เสื้อเพิ่นน่ะพี่น้อง มา มาเร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่ นี่ไงนี่ไง ทำหน้าบึ้งใส่ทำไมจะกินข้าวยังไง หาพี่น้องมาดูเจ้าแมวแสนรู้ เจ้าโทนี่ ลูกสาวยายสำ คลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องขอบคุณแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะติดตามเจ้าโทนี่ช่องสบายๆสไตล์ต๋อมแต๋มโทนี่โทนี่ นี่ไงนี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ